สวัสดีครับพบกับช่องสีชมพูกับแอดมินสีชมพูนะครับผมเราก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับมาดูสรุปผลนะครับของหวยลาวแล้วก็ฮานอยพยายามจะสรุปให้ทุกวันนะครับผมว่าโพยไหนถูกบ้างที่เราลงไปนะครับผม เอ่อ สำหรับหวยรัฐบาล <laughs> หวยรัฐบาลนั่นเองคือโพยที่ลงส่วนใหญ่เป็นโพยที่แอดมินชอบนะครับทำให้คิดว่ามันจะออกนะทำให้โพยมันอาจจะไม่เยอะนะครับแอดมินก็ระหว่างว่างๆมีก็มาทำ ฮานอยกับลาวแทนนะครับเพราะว่าคือถ้าเกิดเป็นโพยที่มันแอดมินคิดว่าไม่ออกมันก็ไม่อยากให้ เอฟ ซี นะครับก็เหมือนกับ เอฟ ซี เป็นครอบครัวเหมือนกันนะเราก็คือเป็นครอบครัวเดียวกันนะ ก็เหมือนกับที่แอดมินทำให้อากงนะหรือว่าก็คือพ่อแอดมินเองนะครับในการเลือกโพยต่างๆไว้ให้ อากงดูนะครับผมก็อ่าเลือกส่วนใหญ่ก็ถูกอ่ะถูกแทบจะทุกงวดแหละเพราะว่ามันก็อยู่ในที่เลือกให้อยู่แล้วเพื่อปกติอากงก็จะซื้อแทบทุกตัวที่ที่มินให้นะครับ แล้วก็จะเลือกหนักเป็นบางบางงวดก็ถูกหนักบ้างเบาบ้างแต่ว่าก็ได้ตลอด ก็เหมือนกันครับเราก็เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันเนาะในครอบครัวแบบช่องสีชมพูครับแล้วก็ จะลงให้ ถ้าแอดมินคิดว่ามันจะออกหรือว่ามีโอกาสถูกสูงแอดมินก็จะลงโพยนั้นให้นะครับเพราะว่าถ้าโพยไหนที่มินคิดว่ามัน มัน คือบางโพยมันเป็นก็เป็นโพยปลอมด้วยไงโพยที่แบบทำแก้ทีหลังอะอะไรพวกอย่างนั้นอะถ้ามันไม่มั่นใจไม่ไม่ลงนะครับแต่ถ้าโพยไหนเห็นเห็นว่ามันถูกนะอ่าตรงนี้มีโอกาสถูกสูงอ่าลงให้นะครับผม ก็โพยที่ลงก็คือโพยที่ไม่คิดว่ามันมีโอกาสถูกสูงนะครับมันก็ตอนนี้ก็พยายามจะอันดับไว้ให้นะครับว่าโพยไหนที่น่าสนใจนะหนึ่งสองสาม แล้วก็มาวางไว้ในทุกๆคลิปเพื่อมันจะได้ไม่ไม่ตกไปนะครับเพราะว่าบางทีมีหวยลาวหวยฮานอยด้วยเนาะมันก็ตกไปเพราะฉะนั้นคลิปที่เป็นหวยไทยมันก็จะลงตัวสรุปไปให้ด้วยนะครับว่าอันไหนที่น่าตามที่สุดนะครับหนึ่งสองสามสี่อ่าตามที่ดูในคลิปก่อนๆนี้แหละนะ อ่ะเราเปลี่ยนบรรยากาศมาดูเนื่องจากเราลงคลิปไม่ค่อยเยอะ <laughs> ไม่มีเวลาว่างนะเราก็มาดูฮานอยกับ เราปกติบ้างเพราะว่าพวกนี้มัน เอาจริงคือมันจ่ายเยอะมันจ่ายเยอะ บางเจ้าให้เก้าสิบ เก้าห้า เก้าเจ็ดถึงมีเลยนะครับผมประมาณนั้นเลยนะ สามตัวก็มีแบบเก้าร้อยกว่าอ่ามีเยอะอ่ะเราซื้อสี่ตัวก็ได้อ่ะแล้วก็ คืออย่างเจ๊ฟองเบียร์ ก็เคยให้ถูกสามตัวตรงในงวดเนี่ยงวดที่ผ่านมาสองงวดที่ผ่านมาเนี่ยลาวอ่ะอ่า อันนี้เลยคิดว่าอืมมันก็น่าสนใจนะเป็นแบบแนวทางเหมือนกับว่านิดๆหน่อยๆอ่ะพอให้แบบก็กุ้มกิ่มกุ้มกิ่มนิดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันได้สามตัวตรงมาได้เยอะมากเลยนะเราแทบจะไม่มีเลขอั้นเลยนะในบางที่นะอืม อ่ะเราก็มาดูกันละกันนะครับเราก็ดูเป็นแค่แนวทางนะเป็นทางเลือกเฉยๆนะครับลองดูขำๆนะฮะอ่ะเหมือนกับเล่นเกมขำๆนะครับเรามาดูบ้าอ่าสรุปกันนะว่าโพยไหนถูกบ้างนะครับมาไล่ เอ่อไล่ลาวก่อนละกันเนาะเพราะคนจะซื้อลาวกันเยอะนะเพราะว่าลาวเป็นแบบลาวพัฒนาเป็นตัวเดียวนะอ่าลาวเป็นอย่างนี้เนาะ เราก็มาไล่เทียบกันดูนะครับว่าลาวออกนี่ก็คือสอง สาม หกแล้วก็สอง สองเนาะสอง สาม หกนะครับ อ่าสอง สาม หกแล้วก็สอง สองนะครับอ่ามีชัดหมึกแห้งอีกอ่ะ <laughs> อ่าแอดทิปถูกนะแอดทิปถูกนะถ้าใครตามแต่แอดทิปก็ถูกนะทิปเข้าบ่อยเข้าบ่อยนะครับแต่สอง สองวันนี้ไม่ถูกนะถูกสาม หกตรงนะครับตรงสาม หกเลยแต่ว่าแต่ว่าแอดทิปนี่ให้แต่เป็นเลขสองตัวนะไม่มีเลขสามตัวนะครับแอดทิปนะ อ่ะอันต่อมาอ่ามาไล่ต่อมานะครับ เอ่อของเอ่อแอดไนแอดไนแอดไนมีไหมสามหกมีไหมไม่มีนะครับสองสองนี่ออกสองสองอยู่เบิ้ลตรงนี้นะครับก็คือถือว่าถูกนะถูกสองสองนะครับถูกถูกอ่า โอเคเราถูกสองเจ้าแล้วเนาะ ของเจฟองเบียร์เจฟองเบียร์ที่ให้ถูกสามตัวในงวด ไม่แน่ใจว่าพุธพุธหรือศุกร์ก่อนนะประมาณนั้นนะเออไอ้ที่ไอ้งวดที่ออกสองห้าแปดนะอืม อ่างวด ทำให้แบบคนน่าจะตามเยอะนะคือคือพองวดนั้นปั๊บแล้วมันได้หวยรัฐบาลแล้วหวยรัฐบาลอั้นเลยอั้นเลยเจ๊ฟองเบียร์เลยนะไอ้แบบให้ถูกเราสามสองสามตัวตรงแล้วก็ อั้นเลขเจ๊ฟองเบียร์เลยนะนี่หวยรัฐหวยไทยเนี่ยหวยไทย มันก็อั้นข้ามหวยกันได้เหมือนกันอ่ะโอเคประมาณนั้นนะครับผม เออ งวดนี้หลุดนะเอองวดนี้หลุดนะครับผมปกติ อ่าแล้วก็คืองวดนี้หลุดนะให้สามหนึ่งแปดเนาะแต่ว่าก็คือก็ก็ไม่ตรงละไม่ตรงละสองสามหกแล้วก็สองสองเนาะไม่ตรงเนาะอันนี้อ่าโพยนี้หลุดนะเข้าสองหลุดหนึ่งโพยละอืม มาดูแม่น้ำหนึ่งนะครับแม่น้ำหนึ่งแม่น้ำหนึ่ง อ่าแม่น้ำหนึ่งเล่นสองเจ็ดอ่าสองเจ็ดเจ็ดสองไม่ชวนอ๋อหกสามนี่ตัวกลับนะนี่เข้าตัวกลับนะในชุดสองตัวนี้เข้าตัวกลับก็ถือว่าถือว่าถูกนะได้เพราะมันได้แค่หกตัวเองกลับไปกลับมาก็ประมาณนั้นนะครับ มีแมงเดินผ่านนะครับอารมณ์เป่าก่อนนิดนึง อ่ามาดูชุดสี่ตัวบ้างเข้าสี่ตัวไหมนี่สี่ตัวเป็นสองสองสามหกนะครับสองสองสามหกเอ๊ะนี่มันเข้าสองของ มันก็เข้าโตดนะนี่เข้าโตดนะนี่ ถ้าเป็นสามตัวนี่คือว่าเข้าโตดเนาะสองหกสามเนี่ย สองหกสามมันออกสองสามหกแอบนั่นไงแอะแอะเข้าสามตัวโตด เฮ้ยเข้าสามตัวโตดเลยนะเข้าสามตัวโตดนะแล้วถ้าเราซื้อกลับไปกลับมา ถ้าเราแบบกลับไปกลับมาก็ได้ตรงเหมือนกันนะนี่มันมันแค่สลับตรงนี้เองหกกับสามเองอะสามตัวตรงอะโอ้โหเสียดายมากเลย เสียดายมาก ไม่ไม่ตามแม่น้ำหนึ่ง ตามแต่เจ๊ฟองเบียร์ ตามตัวที่หลุดไปเรียนแอดมินอ๋อเศร้าอะไรแอดมิน อามีคิดว่าคงจะมีคนตามอันอื่นบ้างนะเพราะว่าคือที่ตามเจ๊ฟองเบียร์เพราะว่า มันให้ถูกสามตัวตัวตรงในงวดนู้นไงอืม อันอื่นเราไม่ได้ตามเนี่ยตามเจ๊ฟองเดียวแอดมินเองนะ โอ้แม่น้ำหนึ่งเข้าสามตัวโตเลยอ่ะโอ้เสียดายเนาะสองสามหกสองหกสามอุ้ยเกือบเข้าสี่ตัวเลยนะเกือบเข้าสี่ตัวเลยนะเนี่ยเจ็ดโอ้โห เจ็ดสองหกสามไอ้มันแบบสองสองสามหกเนาะสองสองสามหกโอ้โห เกือบเข้าสี่ตัวเหมือนกันนะ <laughs> เข้าสามตัวว่า มีมันซื้อได้ถึงสี่ตัวเลยนะลาวเนี่ยซื้อได้ถึงสี่ตัวเลยนะ ถ้าเข้าโต๊ดก็ได้เยอะเหมือนกันนะ โต๊ดเดี๋ยวเราคิดดูถ้าตรงตรงไอ้มีไม่รู้ไม่ไม่ได้ว่ากี่บาทอะแต่ว่ามันมีขายอะมันมีขายสี่ตัวตรงอะ อืมแต่ไม่ไม่แน่ใจนะเพราะไม่ไม่เคยซื้อสี่ตัวเลยนะแต่ว่าอ๋อแม่น้ำหนึ่งนี่เคยให้ถูกโต๊ะสี่ตัวมาแล้วนะแต่ตอนเท่าที่มินเห็นนะตอนนั้นมินดูเล่นๆเฮ้ยถูกโต๊ะสี่ตัวตรงจริงเฮ้ยอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ซื้อไง อืมโอ้โหวันนี้คือสามตัวนะอืมสามตัวแม่น้ำหนึ่งนะสามตัว เออแม่น้ำหนึ่งตอนนี้ก็ก็เข้าลาวอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะอืมเข้าลาวอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะโหแบบอืมอ่ะสรุปนะครับในสามโพยเอ้ยในสี่โพย <laughs> สี่โพย ถูกสามโพยนะครับซึ่งผิด ผิดโพยที่ถูกให้ถูกสามตัวไอ้สองห้าแปดงวดนู้นน่ะในลาวพัฒนาน่ะซึ่งเป็นโพยที่โพยเดียวที่มินตามในงวดนี้ <laughs> โอ้เศร้าเสียดายน้ำตาไหลเลยตอนนี้อ๋อ แม่หนึ่งนี่เข้าเลยนะเข้าสามตัวโต๊ดด้วยนะสามตัวโต๊ดสองตัวสองตัวนะครับกระจายกันเข้าเลยอ่ะก็คือถ้าตามโพยนี้ก็ถูกตามโพยนี้ก็ถูกตามโพยนี้ก็ถูกแต่แอดมินน่ะตามโพยไหนโพยนี้นะครับผิดนะครับเสียดายอ่ะช่างมันข้ามไปก่อน เศร้าแหละ อ่ะมาดูโพยอื่นต่อโพยอื่นต่อมาดูโพยอื่นต่อ อ๋อเรามาดูต่อมาเรามาดูฮานอยนะฮานอยแต่ว่าฮานอยเนี่ยคือมันมีมันมีหลายอันนะฮานอยอะแต่ว่าตัวที่เน้นคือสามนอยนี้นี่พิเศษฮานอย วี ไอ พี แล้วก็ปกติเนาะอืมเอาเอาปกติตรงกลางนะครับอ่ะเรามาดูโพยไหนกันบ้างนะโพยไหนกันบ้าง เอ่อ มาดูของแม่น้ำหนึ่งแม่น้ำหนึ่งเข้าไหมเข้าไหมแม่น้ำหนึ่งมี สี่ห้าสี่หนึ่งห้าหนึ่ง สี่ห้าสี่หนึ่งห้าหนึ่งมันจะไม่เข้าเนาะแม่น้ำหนึ่งศูนย์เก้าแปดแปดไม่เข้านะแม่น้ำหนึ่งหลุดนะแม่น้ำหนึ่งหลุดนะครับ เอ่อ อ่าต่อมาอ่าดูแอดไนดูแอดไนแล้วกันนะ แอดไนสามน้อยของแอดไนมี สองศูนย์สองเจ็ด หนึ่งสามหนึ่งสามนี่ไปนู่นแต่ว่ามันไม่ใช่หรอกหมายว่าเพราะมันเป็นแค่เน้นสามน้อยพิเศษฮานอย วี ไอ พี เนาะสองสามอ้าวสองสามสามสองเข้านะอืม สองสามสามสองนี่เข้านะครับเข้านะตัวนี้เข้าเข้าฮานอยปกติอ่า เอ่อหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดตรงนี้ก็เกือบเกือบหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งมีไหมสองหนึ่ง ศูนย์หนึ่งเจ็ด อืมเกือบสามตัวเหมือนกันนี่ เอ่อหนึ่งสองศูนย์แล้วก็ แปด สองสามอุ้ยสองสามก็เข้าอ๋อสองสามมันเข้านี้อยู่แล้วเนาะสองสามสามสองอ๋อสองสามสองนี่เข้าสองอันนะ อุ้ยแปลว่าถูกสองอันเลยนะครับถ้าซื้อตามของแอดไนที่ถูกสองอันเลยนะ นี่สองสามสองสองสามสามสองเนี่ยเข้าล่างสองอันเลยทั้งปกติแล้วก็ วี เอ็ม พี อะไรของแอดไนโอ้แม่นมากเหมือนกันนะแม่นมากเหมือนกันแม่นมากเหมือนกัน โอ้สุดยอดเหมือนกันนะสุดยอดนะถ้าตามไงก็ได้กำไรเยอะอยู่อ่ะ เข้าทั้งสอง สองนอยเลยเข้าสองนอยเลยอืม อ่าเรามาดูของอันต่อมาอ่าถือว่าโพยนี้ถูกนะครับ เอ็ม หนึ่งผิดนะในงวดนี้นะครับอ่าแต่ว่ามันก็สลับกันถูกไปมานะสลับถูกไปมานะอืม เอออันนี้ก็เลยได้ลงให้ประจำนี่แหละเดี๋ยวอันนั้นก็ถูกอันนั้นเดี๋ยวก็นี้ก็ถูกอันนี้นะ เอออ่ะอันต่อมานะครับของ แอดทิปอ่ะแอดทิปเจ็ดสี่มีไหมไม่มีเจ็ดหกไม่มีห้าหกไม่มีห้าแปดศูนย์สามศูนย์ห้าไม่มีสี่หนึ่ง ไม่มีสี่เก้า ไม่มีอาทิตย์ไม่เข้านะอ่าโอเคไม่เข้านะครับแต่อาทิตย์ปกติเข้าบ่อยนะเข้าบ่อยนะอืมมันสลับกันไปมาเข้าอ่ะอ่าคือว่าเราเลือกตัวไหนถูกแล้วกัน เอ่อเอ่อตัวนี้เน้นเจ็ดนะครับเจฟองเบียร์เน้นเจ็ด เจ็ดศูนย์ไม่มีนะครับเจ็ดสี่ไม่มีเจ็ดเก้าไม่มี เจ็ดแปดไม่มีสามแปดเจ็ดไม่มีหลุดนะอันนี้หลุดนะครับ แปลว่า มีแค่เอ่อสำหรับฮานอยมีแค่ แอดไนเจ้าเดียวเนาะที่เข้าใช่ไหม ใช่ไหมครับ เออพี่ว่ามีแค่แอดไนเจ้าเดียวเนาะ อืมเจ้าเดียวแหละ นะอ่ะ สรุปนะครับก็แอดไนเข้าเข้าสองนอยเนาะเข้าเอ่อฮานอยพิเศษกับ วี ไอ พี นะครับโพยเดียวในสี่โพยนี้นะครับที่เข้านะฮานอยนะครับผมอ่ะ แล้วก็แล้วแต่ท่านจะเลือกแล้วกันนะครับแล้วแต่แบบ เอฟ ซี ทั้งหลายจะเลือกว่าโพยไหนละกันอันนี้ก็คือมาสรุปมาวิเคราะห์กันให้นะเพราะว่า เออมินก็ลืมไปมินไม่ได้มาสรุปให้นะครับ <laughs> จริงๆควรจะสรุปทุกวันเนาะสรุปมาให้ดูทุกวันว่าแบบโพยไหนมันแม่นบ้างถูกบ้างเอาไว้เป็นแนวทางเฉยๆเนาะดูได้เล่นขำๆอ่ะอ่ะเล่นขำๆแล้วกันนะฮะยังก็พยายามเลือกโพยที่มันแบบดังๆแล้วก็คนตามเยอะๆคนชอบเยอะๆแล้วนะเดี๋ยวถ้ามันมีโพยไหนอยากได้หรือว่าว่าเฮ้ยเออนั้นดังมากแล้วก็ให้ทุกวันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยบอกมินได้มินจะมาลงให้แล้วกันนะครับผมนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ